โซเซคนหลังหน้าลงที่แล้วต่ออยู่เนี่ย
ไม่ได้แลนไม่ได้แลน
กูอยู่กูเปลอยู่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 
แน่นอนไม่ได้แลน
นี่โซเซอ่ะ
ตาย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 
ตาย
เข้าหลัง
ไอ้ดีเข้าหลัง
มึงฟังกูนะปิดแล้ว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 ตอนนี้ปิดแล้ว
เกียร์หน้าโง่ไหนดงให้หมดดิ
เออกระจายกันปิดเลยกระจายกันปิดเลยมาดิ
ก็มา
กายมันหมดแล้วก็กลับดิ
ไอ้ต่อเขาวับมาเลย
วิ่งดิ
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปปล่อยปล่อยปล่อยมันปล่อยเติมปล่อยเติม
อย่าเพิ่งเงียบก่อนมึงยืนอยู่ดิมึงถามดิเติมอีกเปล่า ไอ้ฟังกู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 เดี๋ยวเข้ามาปุ๊บเนี่ยวิ่งขวาล่างยาวๆนะ3 2 1มาเข้ามาเข้ามากูแลแล้วไปวิ่งขวาล่างขวาล่างก่อนขวาล่างก่อนไปขวาล่างเลยไปขวาล่างเลยไปขวาล่างเลยลงมาลงมา ไปซ้ายซ้ายในเข้าซ้ายในเข้าซ้ายไปในเข้าซ้ายไอ้นากับไอ้แดวเพื่อน
กูไม่ลบนะกูไม่ลบนะกูไม่ลบนะใครลบใช่ปะมีใครลบใช่ปะ
เรายึดขวาล่างไปนะเรายึดขวาล่างไปนะ
ไฟ
ขวาล่างไป ดันซ้ายไปอีกดันซ้ายไปอีกดันซ้ายไปอีก
หมดแล้ว
ไม่หมด ให้มีแลนเพื่อนดูแลนด้วย
ไกลไอ้
หลอ
ดระวังหน่อยหลอดระวังหน่อยหลอดระวังหน่อย
ตรงที่เบียร์แถบเนี่ยกำลังมานะ
ใครมาเอ็นดีเหรอ
เออ
ไอ้ฟังกูกลับมาให้หมดเลยกลับมาให้หมดกลับมาให้หมดกลับมาให้หมดกลับขวาล่างให้หมดกลับ
กูดีแล้วกูดี
อเมริกาเหรอ อเมริกาเหรอฟังกู3 2 1ไหนเดินนะมาไหนเดินเสกเดิน3 2ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมา
เสร็จหน้าดูแล้วเสร็จหน้าดูเสร็จหน้าดูแล้วเสร็จหน้าดูแล้ว
ไปอีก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 มองที่มันเคลียร์
เยอะตกเยอะตกเยอะตก
ไปไปเออดันไปดันมาดันมาไปอีกไปอีกฟังกูเดินเดิน
กูดีแล้วกูดีแล้วกูดีแล้วเก็บแถบหน้าเลยดิ
เดินมาเดินมา
มีบทกูดีวีแล้วดีวีแล้ว
เติมหน้า
กูดีแล้วกูดีแล้ว
ดันอีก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 
ตายตายตาย
ลบอยู่ลบลบอยู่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 
มาซ้ายดันมาที่บาดดันมาที่บาดดันมาที่
ไม่มีแรงไม่มีแรง
ไอแพนเล่นอยู่น่ะเข้ามาดันเข้ามาดันเข้ามาดันเข้ามากูแลนอยู่ดันเข้ามา ตายเติมนะตายเติมนะโอ้ยกูตายว่ะแพนพูดเลย
อยู่ไอ้เหี้ยกูโดนต่อยเอ้ยไม่ตายไม่ตายมึงเติมมาก่อนมึงเติมมาเติมมา มันเยอะมากมันเยอะมึงเติมมาก่อน
ก่อนดิเฮ้ยกูแรงกูแรง
บอลมันเดินหลัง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 มาหน่อย
มาแล้วมาแล้วกูมาแล้ว
กลับขวา
ไอ้ฟังกูกลับมาขวาล่างกลับมาขวาล่างเอาไหนปวดไปโซนกลับมาขวาล่างดิ
น้อยแล้ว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 
มันตกแรงมันตกแรงมันตกแรง
ปั๊มไว้ปั๊มไว้
ไม่ต้องถอยนะงอมาหลัง
ปั๊มไว้ปั๊มไว้เติมเอาเติมเอาปั๊มไว้เลย
เสกบอลกูดิดแล้วเสกบอลกูดิดแล้วเปลอยู่ติ๊กเซงกูดิดแล้ว มึงตั้งสู้เลยมึงตั้งเก็บเลยมึงตั้งเก็บเลยมึงตั้งเก็บเลยฟังกูเจิงขวาล่างเปิดแล้ว
ยืนซ้ายยืน
ปั๊มนะพวกมึงปั๊มนะพวกมึงปั๊มนะ
เอกอะไรไม่ได้เอกอะไรไม่ได้
พวกมึงปั๊มนะพวกมึงปั๊มนะแกนสู้เดี๋ยวลงเลยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ปั๊มเลยนะวัดเลยวัดเลย
กูดีกูดีวีแล้วกูดีวีอยู่กูดีวีอยู่
ปิดแรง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 
ตกตก
ห้าตัวห้าตัวห้าตัวเองห้าตัวเอง
เดินเดินซ้ายห้าช่องเดิน3 2 1เดิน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 ซ้ายห้าช่องเดิน
เลยกูจะปิดแรง
เดินมาเดินมาเดินมาซ้ายห้าช่องเดินมา
กูแกนกูดีแล้ว
กูดึงแรงแล้วเพื่อนกูดึงแรงแล้วตั้งเลย
ไอ้ธนาน้อย
ไอ้ธนาน้อยอย่าไปสนใจมัน
เล่นของเราก่อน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 
เดินซ้ายดิ
ตาย
ดันซ้ายดันซ้าย
กูอยู่ไกลว่ะแรงคนนึงกูแรงคนนึงแรงคนนึงกูอยู่ไกลกูลังเข้าไป
กูจัดแลนอยู่นะ
มากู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 แรงให้อยู่กูแรงให้อยู่เติมมาก่อนมึงเติมก่อน ถอยถอยถอยไม่ได้แล้วมึงตั้งสู้เลยมึงตั้งสู้เลยมันน้อยมันน้อยมึงตั้งสู้กันเลยเอาในกลุ่มก่อนเอาในกลุ่มก่อน รามเดินซ้ายปล่อยไปก่อนมึงตั้งสู้ไปก่อนตั้งสู้ก่อน
ฟังกูนะเดินซ้ายล่างนะ3 2 1ไปเดินซ้ายล่างเดินซ้ายล่างหามันหามันมันก็โดนน็อตเหมือนกันมันโดนเหมือนกันทุกอย่างเดินไปเออสวยเดินไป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 
โซเซข้างบนโซเซข้างบน
เดินไปเพื่อนเดินช่วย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 เดิน
เดินก่อนดิพี่
เดินช่วยเดินก่อนช่วยเดินก่อนเออสวย
กูดิเยอะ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 
ไอ้กูแกอยู่ว่ากูแกอยู่ว่ากูแกอยู่ว่าเคนอยู่ว่าเคน
ต่อยต่อยหลอดบนต่อยต่อยบนหลอดบนไว้หน่อยมาหลอดบนไว้มาหลอดบนไว้
อ่ะกูปิดแลนแล้ว
เออสวยดึงมันไปกูดึงไปวางล่างดึงไม่ไปวางล่างเลยดึงไม่ไปวางล่างเลย
เฮ้ยมันจะ
พี่แลนตัวเองก่อนดิแลนตัวเองก่อน
เอกตายเอกตาย
เออเอกตายไม่มีอะไร
มันตกแลนตกแลน
ไม่มีแลนตกแลนไม่มีแลนยาวไม่มีแลนยาว
ตอมซ้ายมาดิ
ฟังกูดันซ้ายมาดันซ้ายบนมาเดินเดินเดินมาซ้ายบนเดินมาเดินมาให้สุดเดินมาให้สุดเดินมาให้สุดลิ้นฟ้องอยู่เยอะมากเดินมาให้สุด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 
ฟังกูดิมึงเดินมาซ้ายสุด
เดินมาให้สุด
เดินให้หลุดมาเลยดิ
แลนกูแลนให้กูแลนให้กูแลนให้มึงเติมมากูแลนให้กูแลนให้มัน
กดให้กูแลนไปเดี๋ยวกูที่เด้ง
ถอยพอแล้วพอแล้วไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วหยุดหยุดหยุด
วิมันตาย
พวกมึงหยุด
เลยแพนวิมันตาย
ปิดปิดปิดมึงต่อเสร็จในกลุ่มที่ซิกเซนอยู่ที่จะตาย
หมดหมดหมด
ฟังกูฟังกูเดินขวามาเดินขวามาเดินขวาไม่อีก
ตาย
เดินขวาเดินขวาไม่อีกเดินขวาไม่อีกขวาไม่อีกจะหมดแล้วให้หมดห้าตัวในกลุ่มเอง
มึงดันขึ้นไปดิดันขึ้นไปดิมึงปล่อยเบอร์เลยปล่อยเบอร์เลยเชื่อกู
แดงกลุ่มคนนึง
แค่นี้เคลียร์เลยหมดแล้วเคลียร์เลยเคลียร์เลย
ไอ้กายสั่งต่อ
มันเคลียร์หมดแล้วเคลียร์เลย
กันหลังกันหลัง
เออตายไม่ได้ไปดิไหนไปขวาที่โซนยืนก่อนไหนดันเข้าไปดิไหนดันเข้าไปไหนดันเข้าไปโซนยืนก่อน
ข้างหน้าไม่มีแรงข้างหน้าไม่มีแรงข้างหน้าไม่มีแรง
เฮ้ยมึงฟังกูนะมึงฟังกูนะมึงฟังกูนะฟังกูนะฟังกูเดินซ้ายมาฟังกูเข้าซ้ายมาก่อนเข้าซ้ายมาเข้าซ้ายมาไหนไหนเข้าซ้ายมาล่อมันมาล่อมาเคลียร์ดีให้หมดก่อนตรงเนี้ย
กูล่างแรงหน้ากูออกแรงหน้ากูออกให้
ดันเข้ามาเออ
มันตามนะมันมามันมาไกลมันมามันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนรอนะไหนรอนะ3 2 1ไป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 
เตะหน้าเซลเทอร์กูดีแล้วเตะหน้ากูดีแล้วเซลเทอร์กูดีแล้ว
คนละบาทมองขึ้นมาเอา
เฮ้ยมึงเจอเอ็นดีต่อนะเอ็นดี
ไม่เป็นไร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 สวยสวย
โซเซคนสั่งหน้ามากูดีแล้วต่ออยู่เนี่ย
ไม่ได้แลนไม่ได้แลน
กูดีอยู่กูเปลอยู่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 
แน่นอนไม่ได้แลน
ตาย
ตาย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 
ไม่อยู่อ่ะ
ไอ้ดีเข้าหลัง
มึงฟังกูนะวิ่งขวามาวิ่งขวาหานะ
เหลือเยอะเราเหลือเยอะกูแลนให้กูแลนให้กูแลนให้กูแลนอยู่กูแลนอยู่มาฟังกูเหยียบแรงกูเหยียบแรงกู
ไอ้แพนออกขวาล่างแพนออกขวาล่างล่อไปวับล่าง
เคลียร์แถบแล้วเดินได้เดินได้
กูว่าไม่
เอาให้หมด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 
ปล่อยปล่อยปล่อย
เสือกนัก
เออไปขวาล่างรอดไปขวาล่าง
กูว่าไม่
ล่างล่างลงมาลงมาลงล่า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 งมา
เดินเลยลุกวับแล้วเดินเลย
พอแล้วเอ้ยพอยังพอยัง
อุ้ยมันไม่ได้เล่นนะเว้ย
พอแล้วพอแล้วไอ้ยี่มัน2คิวเองนะเว้ย
ตั้งเลยตั้งเลยไหวไหวไหว
ไหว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 อย่าถอยอย่าถอย
มาแล้ว
โอเคโอเคกูปัก
รอดมาเอาไหนเข้าเลยไหนเข้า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 
ดอนหมดดอนหมด
ไม่มีแรงรู้ไม่มีแรงรู้ไม่มีแรงรู้ไม่มีแรง
จัดแรงอยู่จัดแรงอยู่จะเดินมา
ถอยมาถอยเก็บถอยเก็บมาถอยเก็บมาเพื่อน
จัดแรงอยู่จัดแรงอยู่
ไม่มีแรงไม่มีแรงไม่มีแรงคนมาดิไอ้มา
ถอยเก็บมา
กูจัดแรงอยู่นะแรงสู้มันอยู่แรงสู้มันอยู่
เตะตัวหน้าซ้าย
เล่นนี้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 อย่าถอยอย่าถอยขอร้องเลย
ดอนหมดดอนหมดดอนหมด
อย่าถอยอย่าถอย
โอ้โหเฮียมันจะหมดแล้วเพื่อนมันโคตร
อย่าถอยอย่าถอยอย่าถอย
เลยตั้งกูอย่าถอยเลย
เบรกกูดิเบรกกูดิ
เพื่อน
เบรก
ได้เลย
กูเบรก
ได้เลยนิดเดียวข้างหลังอ่ะดอนหมด
เหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวดันขึ้นมาดันขึ้นมา
สวย
ดันขึ้นมาดึงแรงออก
ตกนะ
ต่อเลย
ตัวตั้งล่างตัวตั้งล่าง
ไอเซอามานะ
ไอ้ลูกต่อยครับ
สวยสวยสวยฟังกูถอยขวามาถอยขวาอีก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 
เล่นทำหน่อยตัวนึง
เราเติมได้ง่ายๆมึงฟังกูดิเราเติมได้ง่ายๆเติมขวามาถอยขวามาถอยขวามา
มึงเล่นกิวเดียวหน้าวาร์ปเล่นกิวเดียวได้เว้ยมันไม่ได้ขึ้นมึงหรอกมันติดกันเองมันติดกันเองมันติดกันเองมันไม่กล้าเข้าหรอกติดกันเอง
เติมมา
หลอดบนทิ้งไว้หน่อยหลอดบนทิ้งไว้
สวยเราปั๊มถอยขวามาถอยขวามากูเรียกงอแล้ว
กูยังตัดนะ
เราปั๊มถอยขวามา
เตะหน้าเดียวเธอริดอยู่ใจเย็นเว้ยสนามเข้าไม่ได้มึงรอเล่นเลยไหวไหว
ดอนหมดดอนหมดไอเซอาดอนหมดสองดงเลย
วีบนเห็นวีบนปะเจ้าชาย
เล่นอยู่นี่แหละเราอยู่เยอะมากเราอยู่เยอะมาก
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้โซเซโซเซเอาที่กูสั่ง
ไปอยู่บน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 แล้วม้วนไอเซอา
เดี๋ยวรอเลยรอเลย
ไอ้เตะตายเยอะเตะตายเยอะเตะตายเยอะตายเยอะตายเยอะมันตายเยอะ
พี่ทับไอเซอาดิ
อีกมาอีก
ขึ้นหายซะดิมึงขึ้นหายซะดิอ่ะเอากูแลแล้วเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมากูแลแล้ว
สายบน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 
เรียกมาหลังเรียกมาช่วยแล้วเอาดิ
สวยทำไอ้ตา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 ไว้ทำไอ้ตาไว้ทำไอ้ตาไว้
สกิลอยู่เพื่อน
ไอ้เดี๋ยวกูแลหน้าวางให้เข้าแป๊บนึง
กูแลนให้กายเดินเดินเข้าไปเดินเข้าไป
ขอมากี่ไม่ได้มากี่ไม่ได้มากี่
โหแลนไม่ออกว่ะ
แลแล้ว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 เดินเดินก่อนเลยนะกูแลอยู่หน้าวาร์ปอ่ะ
เฮ้ยกูแรงก่อนนะกูแรงก่อนนะ
ทับเพื่อนทับลงมัน
เชียร์สนามอ่ะสนาม
ลงมาดิเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมา
ทับลงมัน
ติดสกิลเยอะนะติดสกิลเยอะนะ
ตอนนี้เราทับลงมันอย่างเดียวเราทับลงมันอย่างเดียวเลย
3-1ก็มาดิสัตว์ก็มา
มันติดสกิลเยอะ
มึงขึ้นไปเลย
ไหวไหวไหว
อยู่บนอยู่บนมันอยู่บนมันอยู่บนมันอยู่บน
เอา
ไม่หายดี
แป้งโกดอนดอนดอนสลับดอนรัวๆนะเพื่อน
คนอยู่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 
เอ้ยมันจะหมดแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดีอ่ะขึ้นมาบนนี้ขึ้นบนขึ้นบนฟังกูอัดบนอัดบน
ผมเข้าไปดอนในดงไอเซอาแล้ว
อย่ายืนล่างอย่ายืนล่างอย่ายืนล่าง
ขึ้นบนมาดิพุ่งขึ้นบนมาดิขึ้นบนมา
กายเดินขึ้นมาคนอื่นเดินขึ้นมา
มาดิ
เดินขึ้นมาเดินขึ้นมา
เอกซี่แข็งอยู่เอกซี่แข็งอยู่เห็นป่ะเอกซี่แข็งอยู่
อยู่บนให้โซมอยู่บนช่วยกันเล่นหน่อยโซมอยู่บน
เบนแล้วเบนแล้วเล่นต่อบิว
ขอสกิลยาวคนนึงเข้าไปสกิลในดงมาด้วยเข้าไปสกิลในดง
ไอ้ตายเยอะตายเยอะแกนสู้เลยมึงแกนสู้เลยมึงแกนสู้เลยเล่นไปเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนสบายสบายเราสบาย
แอนไปมันจะหมดนะเรายืนเลยเรายืนเลย
ดงมันตั้งซ้ายดงตั้งซ้ายเดินซ้ายอย่างนี้ผู้เสกเดินซ้ายอีก
สวยเรายืนแน่นเลยเพื่อน
ซ่อมของก่อนนะ
เดี๋ยวพี่ลงให้
เฮ้ยเดี๋ยวกูซัดแรงให้ก่อนนะกูซัดแรงกูแรงเปิดให้ก่อนปั๊มไว้นะ
ลองนี้อยู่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 
เยอะเต็มเลยเพื่อน
มันไม่ต่อยมันไม่ต่อยลองนี้อยู่
สวยมันตายเยอะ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 เพื่อนมันตายเยอะ
บอกเลยไอ้ไบค์ตัดมาได้แล้วไอ้เหี้ย
เฮียไบค์บอกเล่นอี24อยู่ปล่อยแม่งมาก่อน
จะหมดแล้วเฮียเล่นเราไปจะหมดแล้วเฮียสนามอ่อนไม่มีหรอก
เขามามันหมดเลยเว้ย3กิวเนี่ย
เติมมาไอ้เหี้ย
โว้ยไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรเลย
มาดิเฮ้ยพีมันไม่ได้ต่อยแน่นอนมันไม่ต่อยเฮ้ย
มันเริ่มดีไม่ไหว
โอ้ยติดสกิลเต็มเลยเพื่อนดูดิ
เฮ้ยทีเซอร์ซาเวียมาแล้วเพื่อน
หมดแล้วหมดแล้วนี่เหลือพี่จุ
ฟังกูนะโยกหายดีเต็มมาโยกมากูแลได้อยู่เดินหายดีดิเดินหายดีหน่อย
เดิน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 อยู่เดินอยู่เดินเข้ามา
เดินไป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 แลนอยู่แลนอยู่แลนเองกูแลนเองกูมาแล้วกูมาแล้วกูเข้ามาแล้วกูแลนแล้วในดง
ดอนหมดดอนหมด
สวยสกิปขึ้นเลยดอนแล้วสกิปขึ้นยาวดอนแล้วสกิปขึ้นยาวดอนแล้วสกิปยาว
เสก
ยิงขวาเลย
ดอนแล้วสกิปขึ้นยาวเลยฟังกูดอนแล้วสกิปยาวมันจะหมดแล้วจะหมดแล้วเข้ามา
ไม่มีแรงไม่มีแรงไม่มีแรง
เออเล่นไปเล่นไปไม่มีแรงเล่นไป
เจดีหมดรีบลงไอเซนอาร์นะเดี๋ยวเติม
เออโคนยาวโคนยาวไอ้สกิปยาวนะสกิปยาวนะ
สกิปอยู่ไม่ต้องห่วง
สวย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 แรง
ไอเซนอาร์ตก
หมดแล้วไอ้นี่หมดแล้วไอ้ตอด
แรงเข้าไปแล้ว พูดดีพูดดีพูดดี
ไม่อย่ายิงซ้ายอย่ายิงขวาอย่ายิงขวา
ทับทูนไปทับทูนไปเดินซ้ายมาดิเดินซ้ายมาข้างธงเดินซ้ายมาข้างธงอย่าซ้ายมากตรงนี้แหละตั้งไว้เลย
สวย
ตาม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 เลยตามเลยตามเลยตามเลย
เดี๋ยวกูดึงแลนออกให้ปิดแลนแล้วกูปิดแลนแล้วกูปิดแลนแล้วมึงตอบที่เดิม
มาดู
เดินซ้ายมาอีกเดินซ้ายมาอีกเดินซ้ายมาอีกเดินซ้ายมา
เดินสายไม่ได้แพ้ต้องทับไปก่อน
ไม่ได้เหรอเออทับไปเดินขวาไปเดินขวาไปเดินขวาไปมีซาเบียมาอีก
กลับมาในดง
ทำมาทำอีดีก่อนทำอีดีก่อน
ไอ้ธนาเบานะเห็นไหมแม่งเบาสัตว์
กูรู้แต่มันจะได้ฟรีมันต้อง
เติมได้แล้วเติม
ไม่เราคิดไอเซนอาร์ดิเพื่อนเติมได้เติมได้
น้ำเห็นมันเบาเพื่อน
เฮ้ยเรา
เบา
คิดดีอ่ะ
เรามาเยอะเรามาเยอะเอากูแลนแล้วกูแลนตกแล้วเข้ามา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 เดี๋ยวไอ้มันโดน
เนี่ยที่สกิปเยอะเพื่อนเอา
เชื่อดิเดี๋ยวมันโดนเคลียร์เอง เราอยู่เยอะมากเอ็นดีออกสายไปเลยตามมันไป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 
หมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้แพ้
มันตั้งซ้ายมันตั้งซ้ายมันตั้งซ้ายกูไม่มีโวนึงกูไม่มีโวกูอะไรไม่ออกเออแล้วแล้วเดินไปเดินไปเดินซ้ายเดินขึ้นตามไป
ดอนหมดดอนหมดดอนหมด
ขึ้นไปอีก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 ขึ้นไป
เพื่อน ผมดอนไปแล้ว
ทับมัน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 เลยทับมันเลย ขึ้นอีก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 
แลนออกปะ
เฮ้ยเราอยู่เยอะสัตว์เลยนะรีบ
แกนไปแกนไปแกนไป
เพื่อนหมอต่อยไม่ได้
แกนไป
ทำไมไอ้
ต้องแลนตัวเองก่อน
ไปเดินไปสวย
ตายนะตาย
ไปเล่นไปเล่นไปเล่นไป
ตายอีกตาย
เติมมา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 
เดินมาเดินมาเดินมา
เดินขึ้นไป
เติมความแรกง่ายกว่า
กูแลนแล้ว
ทำไมอ่ะ
กูแลนอยู่กูมีวงมีวงกูแลนอยู่เดินมา
ดอนหมดดอนหมดดงดอนหมดดง
เสกเสกอยู่บ้านเสกอยู่บ้าน
อยู่นี่
เออดิ้นไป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 อย่าเพิ่งเล่นแลนดิ้นไป
ไปหน่อยไปหน่อย
ก่อน
แล้วเร็วเติมมา
ดิ้นน้องมันก่อน
กูเลยได้ฟุกโอ้โหไม่เอาว่ะ
หาจังหวะ
กล้าเดินหน่อยกล้าเดินหน่อยกล้าเดินหน่อยกูแลนได้อยู่ก็เดินหน่อยเออ
กูเติมปั๊ม
เข้าเล่นไหนดิเสก
เติมปั๊ม
ฟิวดิกูดิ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 
เติมปั๊มเติมปั๊ม
ดิกูเออ
เข้าไปข้างในเลยเข้าไปข้างในอีกเดินเข้าไปข้างในอีกเดินเข้าไป
ช่วยเดินนี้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 นั้นเดินหน่อยนั้นเดินหน่อยกูดูขึ้นดิสให้ ขึ้นมาดินายเข้าซ้ายไปดินายเข้าซ้ายไปดิเพื่อนนายเข้าซ้ายไปดิ
กูแลนได้อยู่นะว้าวเรารีบเติมมากูแลนได้อยู่
ชวนมาชวนกิวไอ้ไม่มีกิวไม่มีกิวชวน
เดินมามึงดูหลังหมด
ไอ้จุดมาแล้วมองขึ้นบอลไม่ได้เลยนะมองหลังขึ้นบอลไม่ได้เลยนะ
สวยสวยดันไปเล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 ย
แตกว่ะเฮีย
เหี้ยประตูไหนง่ายกว่าวะตอนนี้บอก
เหี้ยปั๊มหมดไอเบียร์อยู่ไหน
เติมมาเติมมา
กูดักตัวเติมอยู่
เฮ้ยเราอยู่เยอะว่ะเฮ้ยมีคนแลนอยู่เดินเดินเข้าไปหน่อยได้ปะ เดินเข้าไปหน่อยได้ปะเพื่อนเดินเข้าไปหน่อยแลนอยู่แลนอยู่เราเฮ้ยเราไม่หมดเราหมดเลยสวยดิ้นเลยเข้าไปดิ้นเลยเข้าไปดิ้นเลยเข้าไปดิ้นเลย
ติดแถบบอกพี่
ไปดูบอลหลังให้คนนึง
มากูดูบอล
ให้คนมึงต้องตกลงกันก่อนว่าจะเติมประตูไหนตอนเนี้ย
เติมรีบเติมเสกมาเติม
ประตูหน้าประตูหน้า
ประตูล่างประตูไหนก็ได้เพื่อน
ดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นมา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 
อ่ะมึงเล่นมาตอบไม่ได้ดิ
เบียร์เบียร์เทียเทียเบียร์
ดิ้นอยู่เยอะ
ด้านล่างเปิดแรงก่อนด้านล่างเปิดแรงก่อน
กูแกนไม่ถึงหน่อย
กูดีอยู่เนี่ยกูดีในกลุ่มมันอยู่กูดีฟรีในกลุ่มอยู่เข้ามาอีกขึ้นมาอีกได้ปะ
หมดแน่นอนอ่ะ
ไปต่อยฮักต่อยต่อยฮักต่อยตัวนึง
กูดีอยู่ในกลุ่ม
อยู่มา
เออกูดีฟรีอยู่เนี่ยเฮียมันไม่ได้โดนมาโคตรบางเลยโดนบางมากแกนี่มาดิแกมาดิแกมาดิ
แกอยู่แก
แกอะไรอยู่ไหนวะ
ดอนแล้วเพื่อนดอนแล้วดอนแล้วเพื่อนดอนทั้งดงดอนทั้งดง
ไม่มี
เออไม่มีตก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 แกนไปแกนไป
ผมดันสกีมีนะในดงมาเลยอะเพื่อน
ทีมเลย
ติดสกิมเยอะติดสกิมเยอะ
ใส่วิวดูเลยมองหลังอ่ะ
เอก
ติดสกิมเยอะในดงมันนะเพื่อนเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยผมมาแล้วเล่นเลย
แลนมันต้องตกเปล่าวะเฮีย
ต่อยกันตี้นี้ต่อยกันตี้นี้ติดดำหมดแล้วนะ
มันไม่มีแลนนะเว้ย
ตายตายตาย
มันติดสกิมเยอะนะเพื่อน
หลังอยู่ตัวหนึ่งเว้ย
หาดงให้ได้
กายพี่กายหาดงก่อนดิ
ตามขวาไปตามขวาไปตามขวาไปกูแลนให้อยู่ตามขวาไปขวาขวามาขวามาอีกขวาอีกมันจะหมดแล้ว
หวยโคตรบาเลยเอาแลนออกดิ
ยังตัดแลน
ดอนดอนอยู่
หลอดไว้หลอดไว้มีแลนไม่มี
กูแลนออกดิกูแลนออกดิ
ดิแล้วกูดิสี่แล้ว
ตั้งหัวนี้เฮ้ยมันตั้งหัวมันตัวเราตั้งหัวมันตกมันตั้งวิมันตั้ง
จะหมดแล้วจะหมดแล้วหมดแล้วเฮียมันตกแลนแล้ว
หมดแล้ว
ตายตายตายเยอะตายเยอะ
เอาให้หมดดิหมดดิมองมา
เนี่ยติดสกิมเต็มเลยเพื่อนติดสกิมเต็มเลยเพื่อนเอาให้หมดให้หมด
หมดเลยหมดเลยหมดเลย
มันหมดไปตั้งสองรอบแล้วไอ้เหี้ยมันดึงมา
เว้ยมัน
ไอ้วิ่งวิ่งของหมด
ไปช่วยง้อไปช่วยง้อปากกาไปช่วยง้อ
กูว่านะเติมของก่อนดีกว่าเติมของก่อน
ไม่โดนไม่โดน
มาชนะได้
ลงมาก่อน
เฮ้ยเติมของไว้ง้อไหวเชื่อกูดิ
ง้อมันไหวง้อมันไหวง้อมันไหวเอาไปเลย
ให้หมดเลยเนี่ยอีกสองสามตัวให้หมด
แบบนี้เขาเรียกว่าหมดเกลี้ยงไอ้สัตว์ไม่ใช่แบบมัน
มัน3-1เอาไม่ได้เลยเฮีย
ไม่อยู่
แลนหน้าวะคนนึงแลนหน้าวะคนนึง
แลนให้อยู่นวัดแลนให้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 
อย่ากลัวมันอย่ากลัวมันเดินไปเลยมองโดดไปหน่อยอย่ากลัวมันเออ
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
น้องวีเฮ้ยกูตายแล้วว่ะ
กูเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่
แลนน้ำ
แม่อย่าแรงก่อนดิ
แรงกูไม่แรงในกลุ่มให้กูแรงในกลุ่มให้กูแรงในกลุ่มให้มึงเติมก่อนมึงเติมก่อนต่อยเสหน้าดิต่อยเสหน้าดิ
เฮียมัน
ต่อยเตะหน้าดิ
เฮียซาเวียเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่มึงเติมมาก่อนมึงเติมมาก่อนซาเวียปล่อยมาก่อน
แลนให้ได้ยิงแลนให้ได้
มึงต้องถ่ายมันด้วยมึงต้องถ่ายเข้ามาให้ได้ไม่งั้นโดนละไม่งั้นโดนแรงฟรี
ถ่ายมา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 
แลนดิแลนดิ
เจ้าชายบ้า
โยกโยก
เจ้าชาย
กายมึงแรงนี่มึงแรงนี่โอ้โหมึงไล่กู
แลนดิ
แรงไม่ออก
แรงอยู่แรงในกลุ่มอยู่แรงในกลุ่มอยู่
มันดอน
กูตายกูตาย
เอาไง
แดนใครทุกคนมาดอน
แรงเข้าเลยแรงเข้าเลยแรงเข้ามาเลย
ปวดไปปวดไป
มึงสั่งเดินเข้าไปดิสั่งเดินซ้ายไปดิกูเติมอยู่
ปาไว้ปาไว้หยอกปาไว้อย่ากลัวอย่าปาไว้
เดี๋ยวเข้าไปอีกเออนั่นแหละ
เข้าซ้ายสุดได้เดินเข้าซ้ายสุดได้
มากูแรงให้แล้วนะ
เดินเดินเดิน
ซาเวียว่าหน้าวาน้อย
ดูบอลนี้
ใครวะ
ดูบอลดูบอลไว้เออสวย
ฟังเอดีมันตั้งบนเอดีมันตั้งบนเอดีมันตั้งบน
ฟังนะฟังนะ3 2 1เดินขึ้นบนเลยไปไม่สนใจใครเดินขึ้นบนมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาไปกับของ
มากูโดดมาแล้วกูโดดมาหลังแล้วกูโดดมาหลังแล้ว
ไปเออสวยไป
หมดแล้วหมดแล้ว
ไปไว้ไปไว้ไป
เราไปตั้งหลังเลยเราตั้งหลังเลย
ไปเดินไปเอาบนจุดเดินไปเอาบนจุด
เออยึดหลังไว้วันนี้ไอ้สัตว์
เดินไปเอาบนจุด
ไปหลังอีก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 
กูต้อง
แรงก่อนแรงก่อนแรงก่อน
เออสวยสวยยืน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 แกนั่งเลย
เออแล้วตั้งแค่นั้นแหละแล้วมึงปิดแรง
นั่งเลย
แล้วเคลียร์
ไม่มีแรงไม่มีแรงไม่มีแรง
ตรงรูตายหมดตรงรูเนี่ย
ล้ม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 
ไล่แม่งลงมาบ้าง
อย่าถอยอย่าถอยอย่าถอย
พอแล้ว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 
ดันลงมาดันลงไป
เออดันลงไปดันลงไปดันลงมาดันลงมาลงมา
เอามึงเจอไอ้เซอาต่อ
ไปหลัง
ข้างหลังเติมเยอะกายข้างหลังเติมเยอะ
เออโอเคเพื่อนโอ้โหเหี้ย
มองกูเติมอีกแรงบนกูดิอยู่
แดงมาดิ
มันตกแรงนะเว้ยเอา
มันตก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 เยอะมันตกเยอะ
ที่ปิดแรงก่อนดิ
เฮ้ยมึงฟังกูปิดแหลเล่นก่อนมาชิดบนนี่ดินี่ดิปัดกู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 อยู่ข้างบนข้างบนกูแกข้างบนที
ดีอยู่ข้างบนกูดีอยู่
ข้างบนน้อยกาย10 ตัว
เนี่ยข้างบนข้างบนกูจัดแลนอยู่
มองที่ดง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 
เล่นไปเถอะเดิน
ไอ้อยู่ขวาไอ้ขวาไอ้ขวาไอ้อยู่ขวาไอ้อยู่ขวา
ไปเอามันไปเอามันตัด
หมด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 โง่
ปิดแลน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 
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเจียดงเจียดง
เบียร์จะเป็นหนึ่งคน
มันเติมมันติดแถบเบียร์เลย
คนเยอะข้างบนเยอะมึง
ขบวนเยอะขบวนเยอะเล่นก่อน
ฟังกูนะฟังกูนะฟังกูนะดันไปเอาแม่งอีกเลยดันไปเอามัน
หน้าบ้านเลยเดิน
มึงดันมาหน้าบ้านไอ้นี่สัตว์ติดแถบหมดแล้วเนี่ย
กดว้าปกติมากดว้าปกติมาเสาเข้ามาเล่นกดว้าปกติมา
ไอ้เสกขึ้นมาบนไอ้เสกขึ้นมาบน
เบียร์กดว้าปกติมาเล่นหน้าบ้านกูเบียร์
เหี้ยอะไรเลยสัตว์
มีอะไรตั้งซ้ายตั้งซ้ายนะตั้งซ้ายที่ฝัดตั้งซ้ายที่ฝัด
ที่ดันดันต่อดันต่อดันต่อ
มันมีเสกแรงอยู่คนนึง
เดี๋ยวไปดันเดี๋ยวไปดัน
ใครเรียกผมวะ
แลนแตกระเบิดรัว
ขึ้นมา
ดันมา
มันตั้งขวามันตั้งขวามันตั้งขวาแล้วมันตั้งขวาแล้วมันตั้งขวาแล้วตั้งขวาเพียบเลย
ไหนรีบมันจะดันมาแล้วนะ
ดีอยู่ดีฟรีอยู่กูดีฟรีอยู่ดีฟรีอยู่
เนี่ยมันตกตลอดนะเว้ย
มันตกตลอดเพื่อนไอ้หันว่า
ไอ้ยามตายเบียร์
ปิดแลนปิดแลน
ไม่มีแรงเลย easy easy
ไม่ต้องแลนนะมึงมั่นใจไม่แลนไม่ต้องแลนไม่ต้องแลน
ปิดแลนแล้วไม่ปิดแลนแล้วปิดแลนแล้ว
โอ้ย
เอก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 
ตายหมดตายหมด
ตายตายเตะตายเราติดตายมาเราติดตายมา
ดันขวา
หมดแล้วหมดแล้ว
เลยควาย
หมดแล้วหมดแล้ว
เบียร์ตายเบียร์เบียร์มึง save ตัวไว้ save ตัวไว้ save ตัวไว้อย่าตายอย่าตายกูจะต่อยใครมัน
ไกเดินขวาอีกปิดหน้าวา
ขวามีขวามีขวามียาวขวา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 ยาว
เดินอีกเดินอีกเดินอีกมันตั้งซ้ายบน
มันเติมอยู่มันเติมอยู่มึงอย่าเพิ่งตั้งห้องดิมันเติมอยู่เล่นก่อนดิเฮีย
รีบปิดนะวับรีบปิดนะวับรีบ
แกหน้าวับเลยแกหน้าวับเลยไม่รอไม่รอไม่รอแกหน้าวับ
มันไม่มีแรงมันไม่มีแรงเลย
ไม่แรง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 
แกมันหมดแกมันหมดแกมันหมด
โทษโทษโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันกระจายตัวเลย
กายมองมาอีกรีบปิดนะวับแกปิดนะวับเว้ยนะวับเลยก๊อฟ
แกหน้าวาเลย
ตั้งดีๆกาย
ยองยองรับกูยอง
ตั้งแล้ว
ช่วยไม่ได้
ดิบ้าอยู่ดิบ้าอยู่ดิบ้าอยู่เอกอยู่
ออกตัวเข้าไม่ดิ
ดิเยอะดิเยอะ
แล้วหมดแล้วหมดแล้วไอ้เสกมา
ยาวเลยแม่งยาวเลย
ตายตาย
ตาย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 
ยองออกตัวเข้าไม่
ปิดแล้ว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 ตอนนี้ปิดแล้ว
เบียร์หน้าโง่หน่อยให้ดงให้หมดดิ
กระจายกันปิดเลยกระจายกันปิดเลยมาดิ
ก็มา
กายมันหมดแล้วก็กลับดิ
ไอ้เต่าเขารับมาเลย วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปปล่อยปล่อยปล่อยมันปล่อยเติมปล่อยเติม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเงียบก่อนมึงยืนอยู่ดิมึงถามดิเติมอีกเปล่า ซ้าย
เนี่ย
ตั้งร่างเอาไหนเข้าไปก่อน
ดีก่อนช่วยดีก่อนช่วยดีก่อน
ไอ้ลองพีหลังลองพีหลังลองพีหลัง
ค่อยเอา
จัดอะไรแล้ว
ค่อยเอา
จัดอะไรแล้วโง่
โดนแนวอยู่ปล่อยพิษก่อนโดนแนวอยู่ขยับเข้ามาซ้ายเลยเพื่อนขยับเข้ามาซ้ายเลยยืนก่อนวางนะยืนก่อนนะยืนก่อนนะยืนก่อนนะ
ปล่อยยี่สิบแล้ว
ไอ้สนาหมดไปแล้วไอ้สนาหมดไปแล้วเอาขาตัดเข้าเหรอ3 2 1ไปซ้ายขาตัดไปแล้วไปเข้าซ้ายเลย
เฮ้ยอยู่ข้างหลังเอ็นดีกายมึงขยับดีมาดิ
ไหนวะ
ไอ้ดี
จัดอยู่นะ
เอาข้างหน้าก่อนข้างหน้าก่อน
เจอดีต่อพี่ดีต่อ
ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมาเตะขาตัดข้างบนอ่ะ
แล้ว
ดีเปล่า
มากูหยุดนะ3 2 1ไปซ้ายเลยไปเพื่อนกลับเข้ามาไปเร็ว
มากูโดนมาแล้วกูโดนมาแล้วกูโดนมาแล้ว
โดดไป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 เราเดินเราเดินเราเดินเก็บเติมเราเดินเก็บเราเดินเก็บปั๊มด้วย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 
นั่งเอาตัว
ไอ้ฟังกูยืนก๊อฟก๊อฟยืนก๊อฟก๊อฟยืนก๊อฟยืนข้างหน้ายืน
ปล่อยก๊อฟก่อน
รอเก็บนี่เนี่ยมองนี่มาเก็บ
ต่อในกลุ่มต่อในกลุ่มต่อในกลุ่มก่อนต่อในกลุ่มก่อน
ต่อเปลี่ยน
เรามาตั้งขวา
ดอทเฮ้ย
ไอ้มึงต่อยฮันนี้ต่อยฮันนี้ไม่มีลูกกิ้วฮันนี้ลูกกิ้ว
ต่อ มามาเดินสาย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 เดินมาสาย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 เดินมา
จัดแล
พาราเซียพาราเซียกด
จัดแลแล้ว
พาราเซียกด
จัดแลแล้วตอมมันตอมหลังก็ได้ดิตอมหลังก็ได้
ไป
ตอมหลังก็ได้ดิ
ไปทะลุไป
ขอแค่ตอม
กูแลได้อยู่ทะลุมา
ขอแค่ตอมขอแค่ตอม
ทะลุมาเออลงไว้สวย
กูตัดสู้อยู่กูตัดสู้อยู่
มัด
กูตัดสู้อยู่
ตายตายแล้ว
ไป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 ไอ้ฝูงกูตายต่างคนนึง
กูอยู่กูอยู่กูอยู่
เดินลงมาเดินลงมาเดินลงมา
เหี้ย
เดินลงมาเดินให้เลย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 
ไม่มีแรงแกนไปแกนไปแกนไปไม่มี
แกเลยแกเลยแกเลยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมึงเดินลงมา
แกอยู่แกอยู่
มาก่อน
มาดิ
ไปแกไปแกไปแกไปมันมีแกเยอะเฮ้ย
มากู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 มา
สวยแกนไปแกนไป
ฟังกูโดนหลังตั้งล่างฟังกูโดนหลังตั้งล่างโดนหลังโดนมาตั้งล่างดิ
ตาลาเห็นเปล่า
ไม่มีแรงไม่มีแรงแกนมาแกนมา
แกติดเถิด
อยู่ที่กูโวอยู่ที่กูโวอยู่แดนใต้นึง
สวยสวย
มันจมโคมันจมโคยาวเลยจมโคยาวเลย
เล่นกันแต่คนนึงเล่นกันแต่คนนึง
ตายตาย
ตายหมดอีกรอบ
สวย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 จะหมดแล้วแล้วเพื่อนจะหมดแล้ว
ยังไงโค้งไปดิโค้ง
หมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วหมดจริงหมดจริง
ไอ้เหี้ย
เวทกอบแม่งโคตรแรงเลย
ไม่ได้หลอกกูแกด้วย
เบียร์สวย
เอาอีกเหรอ
เอาดิรอเหี้ยอะไรล่ะ
เอาเฮ้ยขวาขวานี่ไงขวานี่ไงมันเติมมามันเติมมาขวาขวาขวาไปขวาขวา
มึงเดินดิเดินดิ
มาตกแรงหมดตกแรงหมดตกแรง
อยู่ดูบอลหมดแล้วเบียร์
เออไปไปไปไล่ไปไล่ไปไล่ไป
ไล่ไปหน้าบ้านไล่คนนี้
เออไอ้แถวไอ้เหี้ยเบียร์มึงไปออกมาฝั่งนี้ดิซ้ายมือ
ไอ้สัตว์กูราชาหน้าบ้านตอนนี้ไอ้ควาย
เดินซ้ายไปเออขวาไปขวาไป
ดีแล้วดีแล้วมาดีแล้วดีแล้ว
พีเดินมาไกล
ฮะ
ข้างบนพีไอ้สัตว์เอาหมดแล้ว
หมดละ
อ๋อหมดแล้ว
ใครอีกวะไปหน้าบ้านประตูหนึ่งดิไปประตู
ตายตายเสาเบียร์เสาเบียร์เสาเบียร์นี่
เอาไปดิ
หน้าบ้านหน้าบ้านคาตัสตาเวีย
มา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 หิวก็หายไปเลย
แลให้ก่อน
ไปก่อนเลย
ไม่มีดอน
เออได้ไปก่อนเลยเพื่อนไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาเราขาทัดก่อนไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นไป
คาตัดคนแล้วคนแล้วคนแล้ว
สวยสวยไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาเอามาหลังไปประตูชิดขวามาชิดขวามาชิดขวามาขวามาขวามา
ว่าบนที่มึงเข้ามาเฮ้ยไม่ใช่จะตั้งซ้ายไปหน้าบ้านแล้วว่ะเต่าคนไปวับ
หน้าบ้านตอนนี้หน้าบ้าน
ปิดหน้าบ้านนี้พี่ปิดหน้าวับเพื่อน
อาจารย์เติมสายบนอาจารย์เติมสายบน
หน้าวับโอ้โหบนวับ
เฮ้ยอะไร
เพียบเลย
ได้กายตั้งกลางอะไรได้ตั้งกลางได้
ไอ้เหี้ยมึงเคลียร์ป่าปลายในกลุ่มก่อนดิเคลียร์ในกลุ่มให้หมดก่อนดิ
ฟังกายเอากูแกนไปแกนข้างบนเพื่อนกูแกนไปแกนหน้าวับหน่อยกูแกนแกนไอ้อ่านรีบมาวงนี่อ่านปั๊มกูหมดแล้วรีบวงกูเออปิดหน้าบ้านนี้ปิดหน้าบ้าน
หน้าบ้านหน้าบ้านเดี๋ยวกูได้เอาเดี๋ยวกูเอาอะไรออกให้
ย้ำโมใหม่ย้ำโมใหม่ย้ำโมใหม่
สวยสวยเฮ้ยเอามึงฟังกูเอากูแกนขึ้นไปแกนซีอาร์ดิกูแกนเราขึ้นไปแกนซีอาร์หน่อยเพื่อนบีบมาบีบมามองบีบมามองบีบมาขึ้นไปแกนเลยแกนมากี่ไม้สวย
พลิกมาพลิกมา
ไอ้ออฟแกนอยู่
จะตกใจหลังพี่หลัง
พลิกมาหลัง
10 คนเอง10 คนเองใจเย็น10 คนเอง10 คนเอง10 คนเอง
ต่อยมันไปต่อยไปให้มองต่อยทั้งหมดแล้วพีกอะ
หมดแล้ว
เยอะนะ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 
ตายเฉย
เยอะนะ
โอเคโอเคโอซีอาร์หมดแล้วใจเย็นอย่าให้มัน
คนเองใจเย็นอย่าตกใจอย่าตกใจ
เหี้ยพีกอะมันไม่มีทางเยอะหรอกอย่าไปสนใจ
มาปิดหน้าวาร์ปมาปิดหน้าวาร์ปเพื่อนมา
กูจะหึงจนตายแม้ว่าชีวิตมาลายกูจะอยู่กับมึงอาจเป็นคนร้าย